สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคน วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องสิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทย เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อที่จะเรียนกันในวันนี้คือหัวข้อที่หนึ่งสิทธิเรื่องของสิทธิเด็ก เรามาดูความหมายของว่าสิทธิเด็กหมายถึงสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของเด็กที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย ตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเนี่ยได้ความหมายของคำว่าเด็กเนี่ยหมายถึงมนุษย์ทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี และยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสเด็กทุกคนที่เกิดมาเนี่ยย่อมต้องได้รับสิทธิขั้นพื้นฐาน การละเมิดสิทธิเด็กจะทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้รับการพัฒนาให้เจริญเติบโตทั้งทางร่างกายจิตใจอารมณ์และสังคม ต่อไปเรามาดูหัวข้อสี่สิทธิที่เด็กพึงได้รับตามกฎหมาย หนึ่ง สิทธิที่จะมีชีวิต เด็กจะได้รับสิทธิที่จะมีชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา โดยได้รับสิทธิในการมีชีวิตเช่น โดยไม่ถูกทำร้ายจนถึงแก่ชีวิต หรือทำลายไม่ให้เกิดโดยการทำแท้ง การทำแท้งเป็นการทำที่ผิดกฎหมายนะครับนักเรียนแล้วก็เป็นบาปด้วยนะครับ ได้รับการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วย ได้รับปัจจัยสี่อย่างเพียงพอในการดำรงชีวิต ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างครับนักเรียน ก็จะมีอาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และก็ยารักษาโรค สอง สิทธิที่จะได้รับการปกป้อง เช่น การใช้เด็กทำสิ่งต่างๆจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ของเด็กเป็นสำคัญ เด็กพิการจะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เมื่อเด็กทำผิดกฎหมายจะได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรม สาม สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เช่น เด็กจะได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างน้อย สิบสอง ปี รัฐส่งเสริมให้เด็กได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ทั้งทางสังคมและวัฒนธรรม ได้รับสิทธิในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาร่างกายและจิตใจ สี่ สิทธิที่จะมีส่วนร่วม เช่น เด็กมีสิทธิที่จะพบปะและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้อื่น เด็กมีสิทธิเข้าร่วมกับชุมชน เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เด็กมีสิทธิเข้าร่วมกับชุมชน เพื่ออนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรม ต่อไปปัจจุบันเนี่ย นะครับ การละเมิดสิทธิเด็กเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากปัญหาสังคมต่างๆ เช่นการตั้งครรภ์ในวัยเรียน ปัญหาสารเสพติดในชุมชน ครอบครัวแตกแยก ส่งผลให้เด็กไม่ได้รับการปกป้องคุ้มครอง และนำไปสู่การละเมิดสิทธิเด็ก ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการละเมิดสิทธิเด็กอย่างเช่น อ่าสีเขียวด้านซ้ายคือทิ้งเด็กไว้โดยไม่มีการดูแลเรื่องสวัสดิภาพ ต่อไปสีฟ้านะครับ สีฟ้าก็คือบังคับขู่เข็น หรือใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการทำความผิด ต่อไปด้านขวาสีเขียวก็คือทำร้ายร่างกายและจิตใจของเด็ก อ่าต่อจากสีเขียวด้านล่างคือสีเหลืองนะครับ ใช้เด็กให้ทำงานที่อาจก่อให้เกิดอันตราย ต่อไปด้านล่างสีม่วงนะครับ ยกเด็กให้กับบุคคลอื่น ที่ไม่ใช่ญาติของเด็ก ด้านซ้ายสีชมพูก็คือ ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะเป็นการขัดขวางการเจริญเติบโตหรือพัฒนาการของเด็ก อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การละเมิดสิทธิเด็ก หัวข้อต่อไปก็คือแนวทางการปกป้องคุ้มครองตนเอง หรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก การปกป้องคุ้มครองตนเอง หรือผู้อื่นจากการละเมิดสิทธิเด็ก ควรปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง เด็กจะต้องประพฤติตนเป็นคนดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ และปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบของการเป็นคนดีของสังคมไทย สอง ไม่คบบุคคลที่ชักนำไปในทางที่เสื่อมเสีย หรือเข้าไปในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม สาม เมื่อพบเห็นผู้อื่นหรือตนเองถูกละเมิดสิทธิเด็ก ต้องรีบแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบเพื่อหาแนวทางแก้ไข สี่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและชักชวนการทำแต่สิ่งที่สร้างสรรค์และดีงาม หัวข้อต่อไปก็คือเรื่องของการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทย ปัจจุบันเด็กในสังคมไทยเนี่ยถูกละเมิดสิทธิเป็นจำนวนมาก การปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้ปกครองเด็กต้องให้การอุปการะเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน และพัฒนาเด็กตามสิทธิขั้นพื้นฐาน สี่ ประการ สอง ผู้ปกครองต้องไม่ทอดทิ้งเด็กไว้ในสถานที่รับเลี้ยงเด็ก หรือกับบุคคลที่รับจ้างเลี้ยงเด็ก จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่เด็กทั้งทางร่างกายและจิตใจ สาม รัฐต้องช่วยรณรงค์และส่งเสริมความมั่นคงของสถาบันครอบครัว รวมทั้งป้องกันไม่ให้เด็กถูกทารุณกรรมและตกเป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ สี่ ทุกคนต้องช่วยกันสอดส่องดูแล ป้องกันไม่ให้มีการละเมิดสิทธิเด็ก ถ้าพบเห็นการละเมิดสิทธิเด็ก ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปดำเนินการช่วยเหลือทันที สรุปนะครับ สิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทย สิทธิเด็กก่อนนะครับ เด็กทุกคนในสังคมพึงได้รับสิทธิขั้นพื้นฐานคือ สิทธิที่จะมีชีวิต สิทธิที่ได้รับการปกป้อง สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา และสิทธิที่จะมีส่วนร่วม ต่อไปหัวข้อการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนหลาย หลายหน่วยงานเนี่ยได้ร่วมมือกันดำเนินงานหรือกิจกรรมต่างๆเพื่อปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กไม่ให้ถูกละเมิดอันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กพึงได้รับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ได้ฟังเรื่องของสิทธิเด็กและการปกป้องคุ้มครองสิทธิเด็กในสังคมไทยไปแล้วนักเรียนคงพอจะเข้าใจกันนะครับถ้ายังไม่เข้าใจไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบ การสอนไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้าสวัสดีครับ